จุดเริ่มต้นของความผูกพันและปริศนา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะพาคุณย้อนกลับไปในคืนที่อากาศหนาวเหน็บคืนหนึ่ง คืนที่เธอต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิตของเธอ เธอชื่อออนเป็นพยาบาลสาวที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆไฟแรง และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คน ออนได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วยสูงอายุคนหนึ่งที่โรงพยาบาลในต่างจังหวัด ที่นี่เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ บรรยากาศเงียบสงบ แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ ผู้ป่วยของออนชื่อลุงสมชายเป็นชายชราวัยแปดสิบกว่าปีที่ร่างกายอ่อนแรงมาก ออนสังเกตว่าลุงสมชายมักจะมีอาการหวาดผวาในบางครั้ง ท่านจะหลับตาแน่นแล้วพึมพำถึงโรงพยาบาลเก่า เสียงร้อง ทางเดินมืดมืด พวกเขาไม่น่าทำแบบนั้น ออนพยายามปลอบประโลม แต่ในใจก็เริ่มสงสัยว่าลุงสมชายกำลังพูดถึงอะไร จุดเริ่มต้นของการสืบค้น เบาะแสแรก และความไม่ชอบมาพากล วันหนึ่ง ขณะที่ออนจัดยาให้ลุงสมชาย ลุงสมชายคว้ามือออนไว้แน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความกลัว ท่านกระซิบเสียงแหบพร่าว่าหนู อย่าไปที่นั่นนะ ที่นั่นมันไม่ปลอดภัย โรงพยาบาลอารี มันยังไม่ตาย โรงพยาบาลอารี ชื่อนี้ทำให้ออนขนลุกซู่ เธอไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน และเมื่อลองถามพยาบาลคนอื่นๆทุกคนก็ดูเหมือนจะเลี่ยงที่จะพูดถึง หรือไม่ก็ทำหน้างงๆไม่มีใครรู้จักโรงพยาบาลชื่อนี้เลย แต่ทำไมลุงสมชายถึงได้กลัวมันขนาดนั้น ออนเริ่มค้นคว้า เธอใช้เวลาว่างหลังเลิกงานหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จากหนังสือพิมพ์เก่าๆในห้องสมุด และจากปากคำชาวบ้าน จนในที่สุด เธอพบเบาะแส โรงพยาบาลอารีเคยมีอยู่จริง ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองที่ห่างไกลออกไปไม่มากนัก เป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นชื่อด้านการรักษาโรคทางจิตเวช แต่มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับวิธีการรักษาที่โหดร้าย และการเสียชีวิตของผู้ป่วยอย่างปริศนา และที่สำคัญที่สุด โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกสั่งปิด และทิ้งร้างไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน ด้วยเหตุผลที่ยังคงเป็นปริศนา ก้าวแรกสู่ความมืดมิด การเดินทาง และประตูสู่ความหลอน ความอยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำออน เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอต้องรู้เกี่ยวกับโรงพยาบาลอารี และความเชื่อมโยงกับลุงสมชาย ในวันหยุด ออนตัดสินใจขับรถไปยังที่ตั้งของโรงพยาบาลร้างแห่งนั้น เมื่อไปถึง สิ่งที่เห็นตรงหน้าคืออาคารปูนเก่าแก่ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้รกทึบ กระจกหน้าต่างแตกหักเป็นบางส่วน บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแค่เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ และเสียงใบไม้แห้งกรอบที่ปลิวมาติดรองเท้าของเธอ ออนเดินสำรวจรอบๆเธอพบป้ายเก่าๆที่เขียนว่าโรงพยาบาลอารีที่ซีดจางและผุกร่อน ประตูทางเข้าเป็นประตูเหล็กบานใหญ่ที่สนิมเกรอะกรัง แต่ถูกเปิดทิ้งไว้เล็กน้อย ราวกับเชื้อเชิญให้เธอเข้าไปข้างใน ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจหนึ่งก็ผลักดันให้เธอต้องก้าวเข้าไป ออนสูดหายใจลึกๆแล้วค่อยๆผลักประตูเหล็กนั้นเข้าไป เสียงเอียดอาดของสนิมดังลั่น ทำลายความเงียบงัน เธอก้าวเข้าสู่ความมืดมิดที่รออยู่ เขาวงกตแห่งความทรงจำ โถงทางเดิน และห้องผู้ป่วย ภายในโรงพยาบาล กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นยาเก่าๆ และบางอย่างที่บอกไม่ถูก เป็นกลิ่นของความตายที่ยังคงติดแน่นอยู่ในอากาศ ออนเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ ส่องไปตามโถงทางเดินที่ยาวเหยียด ผนังปูนมีคราบสกปรก และรอยเปื้อนคล้ายคราบเลือดที่แห้งกรัง ทางเดินทอดยาวราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งสองข้างทางคือห้องผู้ป่วยที่ประตูถูกเปิดทิ้งไว้บ้าง ปิดตายบ้าง เธอได้ยินเสียงหยดน้ำจากเพดานที่ผุพัง และบางครั้งก็เหมือนจะได้ยินเสียงแผ่วๆ คล้ายเสียงสะอื้น หรือเสียงครวญคราง ที่ดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่ง เธอเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยห้องหนึ่ง เตียงเหล็กเก่าๆที่มีสนิมเกาะกิน ผ้าปูที่นอนขาดวิ่นห้อยระยงระยาง บนโต๊ะข้างเตียงมีแก้วน้ำที่แห้งกรัง และบางครั้งก็พบของเล่นเด็กเก่าๆที่วางทิ้งไว้ ราวกับว่าผู้ป่วยเหล่านั้นเพิ่งจะจากไปเมื่อไม่นานมานี้ ออนพยายามเรียกสติ เธอบอกตัวเองว่านี่เป็นเพียงบ้านร้าง แต่ความรู้สึกหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูกกลับบอกว่าไม่ใช่ เสียงสะท้อนจากอดีต ห้องทรมาน และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ยิ่งเดินลึกเข้าไป ออนก็ยิ่งรู้สึกหนักอึ้ง บางอย่างกำลังพยายามสื่อสารกับเธอ หรือไม่ก็พยายามฉุดรั้งเธอไว้ เธอมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่ง ประตูเหล็กบานหนา ผนังเป็นรอยขูดขีดเหมือนคนพยายามตะเกียกตะกายออกจากด้านใน ออนส่องไฟเข้าไป ภายในห้องว่างเปล่า มีแค่เก้าอี้เหล็กที่สนิมเกรอะกรังวางอยู่ตรงกลางห้อง และรอยเปื้อนสีสนิมที่พื้น เป็นรอยเปื้อนที่กว้างขวางเกินกว่าจะเป็นแค่สนิม ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นจากภายในห้อง เป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความหวาดกลัว ออนสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นรัว มือไม้สั่นจนแทบจะถือโทรศัพท์ไว้ไม่อยู่ เธอรีบถอยออกมาจากห้องนั้น แต่เมื่อหันกลับมามอง เธอเห็นเงาร่างหนึ่ง ยืนอยู่ตรงกลางห้อง เป็นเงาร่างที่บิดเบี้ยว และบอบช้ำ ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด ออนแทบจะหยุดหายใจ ความจริงอันน่าสะพรึง บันทึกลับ และความเชื่อมโยง ออนวิ่งออกมาจากห้องนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอต้องทำ เธอต้องหาคำตอบ เธอเดินไปตามโถงทางเดินอีกครั้ง เธอเห็นประตูบานหนึ่งที่ดูแตกต่างออกไป มันเป็นประตูไม้เก่าๆที่มีป้ายเขียนว่าห้องเก็บเอกสาร ออนพยายามเปิดมัน แต่ประตูล็อก เธอจึงงัดมันออกอย่างสุดแรง ภายในห้องเก็บเอกสาร เต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารเก่าๆที่กองสูงจนเกือบจะรดเพดาน กลิ่นกระดาษเก่าๆคลุมไปทั่ว ออนเริ่มรื้อค้น เธอพบสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง เป็นสมุดบันทึกของแพทย์คนหนึ่งที่เคยทำงานที่นี่ ในบันทึกนั้น แพทย์คนนั้นเขียนถึงวิธีการรักษาที่โหดร้าย การทดลองแปลกๆกับผู้ป่วย และที่น่าตกใจที่สุด เขาเขียนถึงโครงการลับที่พยายามจะเก็บรักษาวิญญาณของผู้ป่วยที่เสียชีวิตไว้ในโรงพยาบาล เพื่อศึกษาและควบคุม และลุงสมชาย เคยเป็นหนึ่งในแพทย์ที่ทำงานในโครงการนั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือในหน้าสุดท้ายของบันทึก มีรายชื่อผู้ป่วยที่ถูกทดลอง และชื่อของเด็กหญิงอารี ที่ถูกเขียนทับด้วยเลือดจางๆ และคำเตือน พวกเขาไม่เคยจากไปไหน พวกเขายังอยู่ที่นี่ รอคอย ออนเงยหน้าขึ้นจากสมุดบันทึก เธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ และเมื่อเธอมองไปยังทางเดิน เธอเห็น ร่างของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ยืนจ้องมองเธออยู่จากความมืดมิด ใบหน้าซีดเซียว ดวงตากลวงโบ และริมฝีปากที่แห้งผาก ค่อยๆคลี่ยิ้มที่น่าขนลุก บทสรุป คำสาปที่ยังไม่สิ้นสุด ออนกรีดร้องสุดเสียง เธอทิ้งสมุดบันทึกลงพื้นแล้ววิ่งสุดชีวิต เธอวิ่งออกไปจากโรงพยาบาลร้างแห่งนั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เธอสตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่งออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อเธอกลับมาถึงโรงพยาบาล ลุงสมชายสิ้นใจแล้ว ใบหน้าของท่านดูสงบ แต่แฝงไปด้วยร่องรอยของความหวาดกลัวที่ยังไม่จางหาย ออนไม่รู้ว่าลุงสมชายรู้เรื่องนี้มาตลอด หรือไม่ หรือท่านเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นมา ออนก็ไม่เคยกลับไปที่โรงพยาบาลอารีอีกเลย แต่บางครั้ง ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เธอก็ยังได้ยินเสียงแว่วแวว เสียงกรีดร้อง เสียงสะอื้น และบางครั้งก็เห็นเงาของเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ตรงมุมห้อง บางที สิ่งที่ลุงสมชายบอกอาจจะจริง โรงพยาบาลอารี มันยังไม่ตาย และพวกเขายังคงอยู่ที่นั่น รอคอยที่จะต้อนรับผู้มาเยือนคนต่อไป แล้วคุณล่ะ กล้าพอที่จะเข้าไปไหม